สวัสดีครับ วันนี้แพรมีรถหรูระดับผู้บริหารมาแนะนำเลยกับเจ้า Toyota Camry สองจุด ศูนย์ จี คันนี้นะ ใครที่กำลังตามหาอยู่บอกเลยไม่ควรพลาดได้รถปี สองพันยี่สิบ หรูหรากันไปเลยทีเดียวเดี๋ยวเราไปดูออปชั่นกันนะครับ มาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยสำหรับตัวนี้นะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้ ใสๆกันไปเลยไฟ Daytime Running Light ให้พร้อมไฟหรี่ไฟเลี้ยวในโคมเดียวกัน และที่สำคัญตัวนี้ได้กระจังหน้าเป็นสีเทาตัดกับสีตัวรถพร้อมกับสปอตไลท์คู่หน้า และที่สำคัญมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ฝังให้ ซ้ายขวากันไปเลยรอบคันนะครับ คันนี้มาพร้อมกับล้อแม็กอลอยเดิมโรงงานตัวนี้ได้เป็นล้อแม็กขอบ สิบหก ยางมิชลิน สี่เส้นกันไปเลย ปี สองพันยี่สิบสี่ พร้อมใช้ดิสเบรกสี่ล้อนะครับ ไฟเลี้ยวได้เป็น มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้พร้อมเลย และตัวนี้ได้เป็นกระจกพับปรับไฟฟ้านะ มือเปิดเป็นโครเมียมเป็น Smart Entry ด้วย เดี๋ยวเราไปดูภายในกันสำหรับตัวภายในต้องบอกว่าได้ออปชั่นมาแบบจัดเต็มเลย คันนี้ได้เป็น เบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะ และที่สำคัญตัวนี้ ตัวเบาะคนขับสามารถปรับได้ แปด ทิศทางแบบนี้เลย นี่นะครับ ตัวเบาะนะได้เป็นเบาะหนังสีดำตัวใหญ่นั่งสบายเดินด้วยได้สีน้ำตาลนะ ดูหรูหรากันไปเลยทีเดียว แผงควบคุมไฟฟ้าทั้งหมดนะ ตัวนี้มาแบบออปชั่นจัดเต็มเลย ระบบกันลื่นไถลมีให้พร้อม auto stop พร้อมเลย Engine Start พวงมาลัยเป็น multifunction พร้อม cruise control แอร์แบ็กให้รอบคันเลย ไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน โล จอทัชสกรีนโรงงาน พร้อมกล้องถอยหลังแอร์ดิจิตอลตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับ Wireless Charge ให้ มี Power Outlet ให้รองรับ ยู เอส บี ด้วย คันนี้รถ service เปลี่ยนถ่ายของเหลวตามระยะตลอด เกียร์ออโต้เป็นเบรกมือไฟฟ้าแบบนี้นะ และที่สำคัญ ตรงคอนโซลนะ มีไฟ Ambient Light ให้ดูหรูหรากันไปเลยทีเดียว ดู ออปชั่นจัดเต็ม สวยๆ แจ่มๆ แบบนี้กระจกเป็นกระจกตัดแสงด้วยนะครับ และแผงควบคุมไฟฟ้า ต้องบอกเลยว่ามาแบบชิคๆเลย เป็นกระจกออโต้สี่บาน เป็น piano black นะ กระจกพับปรับไฟฟ้ามี memory เบาะให้สองจุด มือเปิดภายในเป็นสีเทาเมทัลลิกแบบนี้นะ มาดูในส่วนของหัวน็อตบ้าง ด้านข้างหัวน็อตต้องบอกว่าไม่มีขันเลย ไม่เคยโดนประแจ รถ service ถึงโครงสร้างสวยเดิม มาดูรอยซีลกันสำหรับตัวนี้นะ ได้รอยซีล กระดูกงูนี่สวยๆ อาร์คเนียงเนียนๆเลย รถการันตีโครงสร้างว่าไม่มีอุบัติเหตุพลิกคว่ำชนหนักหรือน้ำท่วมมาแน่นอน ไปต่อกันที่ในส่วนของเบาะด้านหลังบ้างสำหรับด้านหลังผู้โดยสารต้องบอกว่ามาพร้อมกับ ความ สะดวกสบายเลย มีแอร์ตอนหลังมาให้ มีพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี ให้สองพอร์ตนะ และตัวเบาะนะ หรูระดับผู้บริหารอย่างแท้ true เลย และที่พักแขนตรงกลางตรงนี้นะ สามารถเป็นที่วางแก้วได้ด้วยนะครับ แบบนี้นะ นี่ และตัวม่านด้านหลังเป็นม่านหลังไฟฟ้าให้ ไม่ต้องกลัวร้อนเลย และที่สำคัญ ม่านหลังไม่พอด้านข้าง มีม่านด้านข้างมาให้อีกด้วยนะครับ ไม่ต้องกลัวร้อนใดๆทั้งสิ้นสามารถดึงปิดเปิดได้สะดวก และรถเก๋งต้องบอกว่าจะมีเป็นในส่วนของออปชั่น safety ให้ด้วย บ้านไหนมีลูกเล็กลูกเล็กเด็กแดงนะ ตัวนี้นะ เป็นตัวล็อกเด็กนะครับ ถ้าเรากดล็อกอย่างเงี้ย ประตูด้านในเนี่ยจะไม่สามารถเปิดได้นะ ไปต่อกันที่ในส่วนของด้านหลังนะครับสำหรับด้านท้ายนะ ต้องบอกว่าได้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี แบบนี้ มีเซ็นเซอร์ฝังให้รอบคัน สี่ จุดกันไปเลย ปลายท่อเดิมๆ สัญลักษณ์โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบหมดนะ และตัวนี้มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ไม่พอมีกล้องถอยหลังให้อย่างที่แพรบอกไป ตัวนี้เป็นกล้อง built-in จากโรงงานเลย มาดูในส่วนของด้านท้ายกัน ตัวฝาท้ายเป็นโช้คแบบซับกันกระแทกด้วยไม่ต้องกลัวว่าจะเปิดปึ้งปั้งเลยทีเดียวนะครับ อ่ะ มาดูในส่วนของหัวน็อตฝาท้ายก่อนเลย ตัวนี้เนี่ยรถได้โครงสร้างเดิมๆ หัวน็อตไม่เคยขันเลย และดูนะ ตามซอก อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงเนี่ยต้องบอกว่ามีมาให้พร้อมครบครันเลย นี่นะ และยางอะไหล่เนี่ยได้เป็นแบบ full size ลายเดียวกับตัวรถเลย โครงสร้างดูรอยซีลไม่เคยมีอุบัติเหตุมาก่อน รถได้บางเดิม สวยเดิมทั้งลำ ไม่เคยติดแก๊สด้วย ที่เก็บสัมภาระก็คือกว้างขวางเลย และมีเก๊ะหยิบของได้จากเบาะด้านหลังด้วยนะครับ และที่สำคัญใครกำลังหาอยู่นะ แพรบอกเลยว่าได้เป็นรถหรูแบบนี้ ราคาจับต้องได้แน่นอน มาดูในส่วนของด้านหลังกัน ที่แพรบอกนะ ตัวนี้เนี่ยได้ยางมิชลิน ปี สองพันยี่สิบสี่ สี่เส้นเลย ดิสเบรกสี่ล้อกันแบบนี้นะ พร้อมๆเลย ภายในนั่งสบายขึ้นลงได้สะดวก คอนโซลด้านแผงประตูทุกอย่างสวยงาม ดูด้านฝั่งผู้โดยสารกันบ้าง สำหรับด้านฝั่งผู้โดยสารก็คือเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าอย่างนี้ และดูตัวนี้นะ อย่างที่แพรบอกเป็นรถปี สองพันยี่สิบ ปี สองพันยี่สิบ แท้จริง ดูเพจได้ หัวน็อตไม่มีขันไม่มีขยับเลยนะ สัญลักษณ์มอกร้อยแต้ม คิว ซี ทุกอย่างอยู่ครบหมด ตัวเบาะใหญ่โตนั่งสบาย ไฟ ambient light มีให้ครบแบบนี้ ดูหรูหรากันไปเลยทีเดียว บอกเลยนะว่าคอนโซลเนี่ยดูหรูหรา แต่ยังคงความสปอร์ตอยู่นะ อ่า ใครที่ตามหาอยู่ไม่ควรพลาดเลยกับเจ้า Toyota Camry สองจุดศูนย์จี คันนี้ ปี สองพันยี่สิบ ราคาแพรเปิดอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ลูกค้าท่านไหนสนใจ เครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่เดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน เท่านั้น ใครสนใจก็รีบทักหาแพรได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม เก้า หนึ่ง แปด สี่ สี่ วันนี้แพรต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณนะครับ